Hello กลับมาแล้ว กลับมาบ้านดึกวันนี้ก็เลยขออัดวิดีโอไม่ได้ไลฟ์ กินครัวซองร้านเจมเลย อันนี้รอคิวประมาณ 2-3 เดือน ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ แล้วเพิ่งได้วันนี้ไปเอามา แต่ยังไม่ได้กินเลย แต่ก็มีกิน แมคคาไปนิดนึง ไปนั่งกินมา ของตุ๊กตาเอามาให้ ก็เลยนั่งกินกันกรุบๆแต่เนี้ยจะแบบจริงจัง คือกินหมดไม่ไหว เพราะว่าเพิ่ง กินมา เอากิน plain แล้วกัน เพราะว่า plain มันจะ คือ plain มันก็เอามากินคือถ้าเกิดว่าเป็นเซตเนี้ยก็คืออย่างเงี้ย คือหน้าอันเนี้ยก็เอามาราด นึกออกไหมมันเป็นแบบ ปกติ คือถ้า plain ธรรมดาก็เป็นอันนี้ ถ้าเป็นแมคคาก็เป็นอันนี้ ซึ่งเอามาราด ซึ่งโซดาอันนี้มาไปเวฟมาละหน่อยนึง เนี่ยก็จะเวฟประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย feel ประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวโซดาจะชิมแบบ ori แต่จริงๆมันต้องร้อนๆน่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ร้อน แต่อันนี้จะกินตรงที่ยังไม่ได้โดน ตัวแมคคาหวานๆแต่กิน ตอนร้อนๆไปแล้ว เพราะว่าไปนั่งกินที่ห้องเพื่อน ซื้อไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่ากินตอนร้อนๆน่ะดีมาก แต่อันนี้มันไม่ร้อน มันก็จะ เบาลงไปเยอะเลย ถ้ากินแล้วร้อนดีมาก ต้องเอาไป เข้าแบบอบร้อนหน่อยอ่ะ เพราะตะกี้กินมามันอร่อย แต่พออันนี้มันแบบธรรมดาแหละ แม่ค้า ต้องราดอ่ะ ให้มันหวานๆอ่ะ เดี๋ยวจะชิม2 ชิ้นแล้วกัน คือ ร้านนี้เป็นร้านที่ ปังมาก ถ้าไปหน้าร้านไม่ได้นะจ๊ะ ไปเลยไม่ได้นะ ไม่ได้ครัวซองแบบ เนี่ย พวกที่เป็นตัวท็อปของเขาจะไม่ได้ ต้องสั่งก่อน ต้องจองก่อนแล้วของโซดาจองอ่ะ ของโซดาประมาณ 2-3 เดือนอ่ะ แต่ว่าเห็นว่าคนที่ ไปสั่งที่หลังอ่ะ ไม่ถึงนะ งงเหมือนกัน ถ้าเอาไป อบหม้ออะไรน้ำมันอะไรอร่อยเพราะตะกี้เพิ่งกินมาแล้วมันอร่อย แต่เนี้ยคือถ้ากินตอนมันไม่ร้อนมันไม่อะไรอ่ะ มันจะเบาอ่ะมันจะชิลมากๆเลย มันจะเบาสุดอ่ะ อันนี้เป็นตัวที่เราสั่งมาคือแบบ คือตัว top ขายดีแล้วก็คือแมคคาเดเมียก็คืออันนี้ แล้วอันนี้เป็นช็อกโกแลตอันนี้เป็นอัลมอนด์อันนี้เป็นนูเทลล่า และอันนี้ก็เป็น plain ธรรมดาเดี๋ยวสลัดจะกินอีกหนึ่งชิ้นคืออันนี้เพราะว่า อันเนี้ยคือครัวซองมันน่าจะเหมือนกันและนี่ก็ราดช็อกโกแลตอันนี้ก็น่าจะราดนูเทลล่าอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยน่าจะแตกต่างจะชิม ซื้อมา คือจะซื้อได้แค่5 ชิ้น คือเขาจำกัดอะค่ะ แต่สำหรับที่วาง จำกัดก็จะได้เท่านี้เราก็จะไม่พอเราก็จะได้น้อยแต่อันเนี้ยไปแล้วมันยังเหลืออยู่ก็เลยซื้อได้อันนี้เป็น ครัวซอง อันนี้ซื้อได้ถ้าไปถึงแล้วมีอันเนี้ยซื้อได้ แต่พวกเนี้ยไม่ได้ต้องสั่ง วันนี้ไปแล้วเหลืออันนี้ก็เลยซื้อนี้มาได้เป็นครัวซอง รถไฟอันเนี้ยถ้ามีแล้วเราไปก็ซื้อได้ หรือว่าเป็นพวกเค้กเบเกอรี่ที่อยู่หน้าตู้ซื้อได้แต่ถ้าเป็นพวกนี้ไม่ได้ค่ะไม่มีถ้าเกิดไปไม่ได้ต้องสั่งก่อน คือดีนะที่จะกินมาตะกี้คือไปอบมาร้อนๆอะตอนที่กินที่อยู่ในห้อง แล้วดีมาก ถ้าจะมากินตอนที่บ้านเลยอะไม่ได้กินตอนร้อนๆอะ มันจะฟินน้อยมากๆเลย ดีที่ กินไปกลุ่มหนึ่งแล้ว ก็เลยแบบ ได้ feel อร่อย แต่ถ้ากินตอนนี้จะเบาแบบเบามากๆอะ แนะนำว่า ให้กินตอนร้อนๆ ข้างในก็จะมีแบบ นี่เห็นไหม ก็กรุบ ก็ประมาณหนึ่ง แต่กี้กินร้อนๆมามันดีมากเลยนะ แล้วก็ไปกินตอนนี้ฉันเบามากอะแก ฉันเบาลงเยอะมาก ไส้ที่เหลือนี้ต้องไปกิน ตอนร้อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าจะกินอีกต้องเอาไป เข้าหม้อหน่อยไม่งั้น จะไม่ได้นะ ที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบครัวซองที่แบบ พองๆกรอบๆ เป็นแบบถ้าใครชอบสไตล์กรอบๆไม่ได้เน้นแบบว่า ชุ่มเนยแบบว่าจัดๆอ่ะ ชอบนะเหมือนพองๆกรอบๆหยวบๆอย่างเงี้ย ก็คือโอเคแหละเพราะว่าสลากินตอนที่มันร้อนๆมาแล้วมันฟินแต่พอตอนนี้อันนี้สลากินตอนไม่ร้อนมันจะน้อยลงมันจะเบาลงแต่ คือเราชิมตอนแรกมาแล้วคือมันดีถ้าทุกคนชอบก็ไปลองแล้วกันความชอบไม่เหมือนกันอะสดาแบบ อธิบายไม่ถูก อันนี้ก็คือโอเคแหละ ตอนกินร้อนๆนะคือดีมากเลยอะแต่ตอนนี้มากินสดาแบบ คือมันเบาลงเยอะเลยก็เลยงงมาก อันนี้ก็ จะไม่ชุ่มไม่ฉ่ำนมไม่แบบไม่ฉ่ำนมเลยฉ่ำเนยเครื่องแบบ เหมือนร้านของพี่อั๋นอย่างนั้นอาจจะแบบหวานๆจัดๆแต่ว่าจะชอบนะแต่อันนี้คือจะไม่หวานเท่า แต่ว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเพราะครัวซองที่นี่มันจะเป็นโพงๆแล้วก็แบบ กรอบหน่อยอะไรเงี้ย แต่แนะนำว่าให้ไปอบ ให้ร้อนแล้วดีมากแต่ถ้าไม่ถ้ากินตอนนี้มันจะแบบ คือมันจะเบาลงเยอะมากเพราะสลาเพิ่งกินมาตะกี้เนี่ย แบบร้อนอะแล้วพอมากินตอนนี้ที่ไม่ได้ไปอบอะให้ร้อนอะ มันแบบมันเบาลงเยอะมากเลยอะ ทั้งที่แบบอันที่สลากินตะกี้เนี่ยมันเป็นอันที่ซื้อมา2 วันแล้วอะ แต่ว่ามันไปทำร้อนๆเนี่ยอันนี้เราเพิ่งซื้อวันนี้ แต่พอมันไม่ร้อนมันไม่ค่อยได้เลยอะ ต้องเอาไปเข้าอบหน่อย แต่โดยรวมคืออร่อยเพราะกินมาตะกี้นี้มันเลิศมาก ไปแล้วอุ้ยหลายนาทีมากต้องไปตัด บายบายจุ๊บๆ